สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตรีวิวตัวจริง เมเบิ้ล เด็กในสังกัดใหม่-เต๋อ บอกเป็นเสียงเดียวกัน เรียกว่าเป็นคู่ที่คอยสนับสนุนกันดีมากๆเลยค่ะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาและหวานใจหนุ่ม เต๋อฉันทวิชช์ ที่ได้ร่วมกันเปิดค่ายที่ดูแลศิลปิน และรับผลิตคอนเทนต์ แถมในไอจีของทางค่ายยังได้เปิดตัวศิลปินสาวสวยน่ารักแต่ละคนออกมาด้วย ล่าสุดเมเบิ้ลหนึ่งในเด็กสังกัดของสาวใหม่ ยังได้โพสต์คลิปเต้นลงติ๊กต็อกคู่กับสาวใหม่ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแห่รีวิวตัวจริงของน้องเมเบิ้ลกันเพียบค่ะว่า พี่เมเบิ้ลตอนเรียนคือดังมาก นึกว่าหลอดไฟเดินได้ ทุกคนที่โรงเรียนในตอนนั้นต้องรู้จัก ยืนยันว่าตอนอยู่ในโรงเรียนมองจากหน้าโรงเรียนยังเห็นพี่เมเบิ้ล เมเบิ้ลตัวจริงน่ารักนิสัยดีที่สำคัญเรียนเก่งมาก เมเบิ้ลสมัยเรียนมหาลัยคือออร่ามาก เวลาเห็นเมเบิ้ลนี้เหมือนมีระบบออโต้ต้องหันมองทันที ประเด็นคุณเมเบิ้ลหน้าคล้ายแม่ดาวิมาก สวยเก่งนิสัยดี ดีใจ ขอให้ปังๆดังๆนะน้องเมเบิ้ล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ